กลับมาชมกันต่อในเกมนางงาม GAME ROOM ครับ ซึ่งหลังจากที่คุณติช่าโดนแป้งไปเต็มๆ ถ้าทีมแดงพลาดอีกครั้งนี่จะแพ้ในทันทีครับ งานนี้ร็อกเกอร์หนุ่มอย่างคุณกวางจะช่วยกู้สถานการณ์ไว้ได้หรือไม่
รอบที่สองส่งตัวแทนมาแล้ว โอ้โห
โอเคมันโอเคใช่ไหม
ร็อกเกอร์มาทั้งชีวิตนะฮะ
คือคือมันได้ใช่ไหม
ได้
เอาถ้าเป็นผ้ากุ้งไปเลย
คุณไปว่าเขา
แล้วยิ่งเกาหัวนี่เหมือนมากเลย
เฮ้ยยังเท่อยู่ยังเท่อยู่
เหมือนศาสตราจารย์เหมือนศาสตราจารย์
ถ้าได้อัลบั้มหน้าซิงเกิลหน้าจะได้ใส่ขอเขาใส่
ใส่อย่างนี้นะฮะน่าจะได้เน้นยอดวิวนะ ยอดยอดด่ายอดด่าก็น่าจะเยอะ
คนน่าจะเข้ามาดูกันเยอะ
ยอดฮาก็น่าจะเยอะ
เลือกแผ่นไหนครับ
หนึ่งหรือสองครับ
ให้เปาเลือกเลย
ค่ะอุ้ยมีสองอันนี้เหรอ
ฮะจะเอามาสิบหกอันหรือไงครับ แข่งกันแค่นี้ให้ผมเอามาเยอะขนาดนั้น
น้องถามเองน้องแค่ถาม
อ่ะก็ก็แค่พูดเฉยๆ
เนี่ยอยู่สีดำอะไรก็ผิดอยู่สีดำเนี่ย สอง
อ่ะหมด จังหวัดที่มีสองพยางค์
จังหวัดมีสองพยางค์นะครับ
สองพยางค์นะครับ
สองพยางค์ใครมาตากจ้าโดนตบนะฮะ จะมาติดตลกนะฮะแข่งเกม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เชียงใหม่
ได้ครับ
ได้
กระบี่
ได้ครับ
ได้ครับ
เชียงราย
ได้ครับ
พังงา
ได้ครับ
ภูเก็ต
ได้ครับ
เอาไปแล้ว ขอนแก่น
ได้ครับ
ยะลา
ได้ครับ
อะไรวะ
สองพยางค์จะหมดเวลานะ
สงขลา
สงขลาได้ครับ
อ่า จิบนะเดี๋ยวนะเออ
อาเวียฮะ
ได้
คิดได้หก
อะไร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 
เข้าใจที่จ้าแล้วว่ามันเข้าไปในปากแล้วมันเป็นไง
เป็นไงฮะ
กลืนไม่ลงอ่ะ
เออแล้วมันมันเออใช่ใช่ใช่
ฝืดฝืด
กลืนไม่เข้าใครไม่ออกอะเนาะ
ทีมนี้ตันเร็วเหมือนกันนะ
อุ้ยมันมีอะไรบ้างอ่ะ
มีอะไรอีกอ่ะ
พะเยา
พะเยา
พะเยาพะเยาพะเยา
เอาใหม่เอาใหม่พะเยามา
ไม่เอา
ไม่ทันแล้วฮะ
จะมาเล่นอะไรกันหลายรอบกินเลยเชียว
นั้น
ลำปาง
อ่า
แล้วทำไมไม่มาเล่นเองล่ะ
มึงได้มากิน
อ่ะโชว์เหนืออีกทีเพื่อชนะเป็นแบบโชว์แบบสามสามต่อศูนย์เลย
ทำไมต้องโชว์เหนือโชว์ทั่วประเทศไทยไม่ได้เหรอคะ
ยังไงยังไงครับ
เพื่ออะไรอ่ะ
เสียเวลาอธิบายนะมาเล่นเกม
อ่ะเชิญครับ
โอเคครับขอบคุณครับไป ศึกครั้งนี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
ครับผม
เพราะว่ายังไงทีมสีดำชนะอยู่แล้วแต่ว่าจะ สามศูนย์ หรือ สองหนึ่ง
อ่ะมาดูว่าจะได้หมวดไหนนะ
อ่ะลองดูครับ จังหวัดที่ลงท้ายด้วยคำว่าบุรีนั่นเองอ่ามีเยอะอยู่นะมีเยอะอยู่
ช่วงว่างๆก็คือนึกเอาไว้ก่อนเลย
คุณไม่ช็อตแล้ว ไม่ช็อต
เฮ้ย
ลั่นลั่น
มันยังไม่หมดเวลา
ไม่มันช็อตเหรอหรืออะไรฮะ
ไม่เอางี้ดิ นางงาม เป็นนางงาม
โทษทีโทษทีจังหวัดที่ลงท้ายคำว่า
บุรีลงท้ายด้วยคำว่าบุรีนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ชลบุรี
ได้ครับ
ได้ครับ โอ้ย นั่นนั่นนี่เรียบร้อยอ้าว
พอพอ มานี่ไปพูดซ้ำทำไมล่ะพูดนานว่าไม่ช็อตหมดอ่ะ
สุพรรณบุรี
ได้ครับได้ครับ
ลพบุรี
ได้ครับ
กาญจนบุรี
ได้ครับ
ปราจีนบุรี
ลพบุรี
ไปแล้ว
ไม่ต่อต่อเลยครับยังมีเวลา
สระบุรี
ได้ครับ
อุทัยโอ้ไม่ใช่ สิงห์บุรี
ได้ครับ
ราชบุรี
ได้ครับ
ชนไปหรือยัง
ชนไปแล้ว
เพชรบุรี
ได้ครับ
ได้ครับ
ฮะ
หมดยังอ่ะอาวิครับไปแล้วโดนแน่ๆ
อะไรครับอะไรครับ โอ้ย
ปราจีนไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะทำไมไม่มีแป้ง
อะไรนะ
หมดแล้วไง
น่าน่าจะหมดตั้งแต่รอบแรก มิกไว้ก่อนเลย
คุณไม่ช็อตแล้ว
ไม่น่าแข่ง
โควต้ามันได้สามไง
ได้แค่สาม
ไปอยู่พี่สองแล้วอ่า
จริงๆมันเหลืออะไรอีกอันนึงไหม
นนทบุรี
นนทบุรียากมาก
มีนนทบุรีอยู่
ใกล้เกลือกินด่าง
อ่าสกลนครบุรี
ไม่มีฮะ
ไม่มีไงก็บอกไม่มีไง
ไปเล่นที่บ้าน
ครับผม
ครับ
ทีมดำนะครับทำไปได้สามแต้มครับทีมแดงนะครับทำไปได้ศูนย์แต้มนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับผมทีมดำนะฮะได้ไปสองคะแนนครับ ตอนนี้ทีมดำมีสองคะแนนครับทีมแดงมีหนึ่งคะแนนครับ
เนี่ยทีมดำพลิกขึ้นมานำแล้ว
อ่าครับผม
เกมที่สามครับคะแนนของเกมที่สามนี้มีสามคะแนนด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็จะนำทิ้งห่างไปได้หรือพลิกกลับมานำได้
ครับ
สำหรับเกมที่สามที่เราจะเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือเกม ไม่ฟ้าแลบ มาถึงเกมนี้ของเรานะฮะกติกาของเกมนี้คือเราจะเปิดเพลง intro ขึ้นมา จะเป็น intro เพลงอะไรสักอย่างเราก็นั่งฟังไปทุกคนมีสิทธิ์พุ่งเข้ามาคว้าไมค์ได้หมดใครที่นึกคำตอบออกก่อนจะพุ่งมาคว้าเองก็ได้หรือดันเพื่อนในทีมตัวเองให้มาคว้าก็ได้คว้าปุ๊บมีเวลาห้าวินาทีในการตอบชื่อเพลงออกมา ถ้าตอบไม่ทันภายในห้าวินาทีนะครับอีกทีมหนึ่งได้ตอบมีเวลาห้าวินาทีเช่นกัน
มีโอกาสแค่ทีมละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผม
ใครได้ชื่อเพลงมากกว่าเป็นฝ่ายชนะ
รับไปเลยครับสามคะแนน
อ้าวโห พร้อมไหมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว โอ้ย เพลงมาครับ
จีจ้าครับผม
จีจ้า จีจ้าถูกต้องครับ อ้าวโหรวดเร็วมาก
ถ้าใส่ล็อกได้ใส่ล็อกได้
ลองไปฟังเพลงเฉลยครับ
เอามาเฉลยฮะ
เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
อ่านี่ ครับ
จีจ้านะครับผมซิลฟู
ครับได้คะแนนไปอย่างรวดเร็ว
สีแดงครับนำไปหนึ่งแต้ม
เฮ้ย
อย่าช้านะฮะ
เมื่อกี้จะออกมาคือนึกได้ป่ะฮะ
ไม่มีทางนึกได้เลย
จะลุกขึ้นมาทำไม
เมื่อกี้เนี่ยพยายามลุกเพื่อบิวลูกทีมเอาสิช่วยคิด
ไม่ได้ไม่ได้ว่านึกออกไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ่ะไม่เป็นไรมีโอกาสอีกหลายเพลงครับ
นี่คือความหวังของทีม
ตัววิ่งตัววิ่ง
ตัววิ่งตัววิ่งอ่ะเพลงต่อไปนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับเพลงต่อไปถ้าพร้อมแล้ว intro มาครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง เร็ว ตอบครับ
ตอบเลยเร็ว
อะไร จับไม่ได้จับไป
กลับมาครับ
ไป
ตามยาวไอ้นี่หนีเขาดิเฮ้ย
พอจะจำ
เร็วคว้าไม้
คว้าขึ้นมา
ชื่อ
คว้าคว้าไม้ครับ
บุษบา
นา
เพลงอะไรครับ
บุษบา
บุษบาบุษบาถูกต้องครับ
ได้ได้ได้
ทำอะไรครับ
ได้ได้ได้
ส่งเวลาให้
ไม่ได้แล้วรอบหน้าผมไม่ให้แล้วนะ มายกไม้หนีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ไม่มีกติกาไม่มีกติกา
ไม่ได้มีมี
บอกกติกามาว่ายกไปได้
ยกได้ยกได้ไม่มีกติกา
ยกพี่ขนาดนั้นเลยเนี่ย
คนทั่วไปไม่มีใครทำ
ต้องมีสิทธิ์ต้องออกรายการมา เวท
นี่นี่เป็นกระเทยด้วยเป็นไบโพล่าด้วยมั้ยเนี่ย หลายลมจริง
อ่ะ
ครับผมอ่ะทีมดำนะครับตอบได้นะครับหนึ่งแต้ม เสมอ
เสมอกันอยู่จะมีโอกาสอีกเยอะนะครับ
ครับ
เพลงต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้ว intro มาครับ
เอาเพลงอะไรวะ
เฮ้ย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 
ของขวัญปะ ไม่ใช่ จำชื่อไม่ได้ว่ะ
เอาละลองนะอาจจะใช่นะ
ของขวัญมั้งพี่ใช่ปะลองดูก็ลองดู
ตอบครับ
ของขวัญนะครับ
ของขวัญ
ของเคลียร์ใช่ไหมฮะ
ชื่อเพลงของขวัญ
มั้ง
ผิดครับ
เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ
ห้าวิครับห้าวิ
เปิดอีกเปิดอีกไหม
ต่อที่ห้าวิครับ
เธอจะรักหรือเธอจะร้าย
ตอบครับ
จะรักหรือจะร้าย
หรือจะร้าย
จะรักหรือจะร้าย
เออนั่นแหละ
จะรักจะร้ายถูกต้องครับ
ไม่จำชื่อเพลงอ่ะ
น่าแหละครับผมอ่าโอเค ผ่านไปสามเพลงแล้ว
ครับผมทำให้ทีมดำนะครับได้ไปหนึ่งแต้มนะครับผมอ่าตอนนี้เป็น สองหนึ่งแล้วสองต่อหนึ่งนะครับ
ยังมีเพลงเยอะครับ
ครับผม
อ่าสำหรับเพลงต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้ว intro มาครับ อ่ะโอ้โห อ่ะ
หมอกจางๆและควันชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
อะไรวะ
หมอกจางๆ
หยิบครับหยิบขึ้นมาครับ
หมอกหรือควัน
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 ใช่
ถูกต้องครับ ของพี่เบิร์ดธงชัยเอาไปฟังเฉลยครับ
ครับ
อ่ารู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก
เดี๋ยวคุณเป็นพี่เบิร์ดเหรอคุณเป็นพี่เบิร์ดอยู่เหรอเนี่ย อ่าโอเค
เป๊ะเป๊ะ
ครับ
สามต่อหนึ่งแล้วนะ
ฝั่งนี้ต้องไล่มาแล้ว
ได้ครับได้ครับ
ต้องไล่แล้ว
ช็อตไปชั่วคราวจากของขวัญ
ติช่าเป็นไงฮะที่ผ่านมา อ่ะไปเพลงต่อไปเลยครับเพลงมาครับ เฮ้ยโอ้โหเร็วมาก ตอบครับ
เจ้าสาวที่กลัวฝนครับ
เจ้าสาวที่กลัวฝน ถูกต้องครับ โอ้โห
ขอโทษกันหนูเกิดไม่ทัน
อะไรฮะ
โอ้โหแรงมาก
ที่เขามาคนเดียวเขาก็อายพอแล้ว คุณยังจะไปพูดว่าคุณเกิดไม่ทันอีกเหรอฮะ ซึ่งการที่เดินออกมาอย่างนี้รู้ถึงวัยวุฒิที่ ฟังต้องผ่านเพลงนี้มาแล้วนะครับผม
เอาที่สบายใจ
มันไม่แฟร์สำหรับหนูอะหนูเกิดไม่ทันอะ
ฮะพอแล้วสงสารพี่เขา
มันแรงมาก
ครับผม
เอาไปฟังเฉลยครับ ของคุณเต๋อเรวัตนั่นเอง
เพราะฝนนั้นเย็น
ช้ำมาเจ้าสาวที่กลัวฝนโอเคครับ
ตามความ
ครับผม
เฮ้ยเริ่มไล่ตีตื้นมาแล้ว
ครับผมอ่ะสีแดงนะครับผมได้ไปหนึ่งแต้มนะครับตอนนี้อยู่ที่สามต่อสองครับ
โอ้โหสูสีเหลือเกิน
สามนะครับผมสีแดงสองมา
ฮะเพลงต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย
จับไม้จับไม้ดิ
หยิบหยิบดิ ไม่หยิบด้วยเอ้า
เอาแล้วมาทำไมน่ะ
วิ่งมาทำไม อะไรทำอะไร
ยังไงวะ
ตอบมาหน่อยที่ทำเป็นแรกทำให้เว้ย
ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ ตอบครับ
ได้หรือเปล่าจับดิ
ตอบครับตอบครับ มีห้าวินาที
ห้าวิเป่าห้าวิจับไม้แล้ว
พลิกล็อกเหรอไม่ใช่
หมดเวลาครับฝั่งนี้ได้ตอบครับ
เร็วฮะ ฝั่งนี้เอาหัวยังคิดอยู่เลยฮะ
ชื่อเพลงมันอะไรวะ
ตอบเลยตอบเลยตอบเลยครับ
แค้นสุดขีด
แขนสุดขีด
ใช่ป่ะ
แขนสุดขีด
หยุดไม่ใช่
แขนสุดขีดผิดครับ
มัวแต่ไล่เนื้อเพลงอยู่
เฉลยนะครับเพลงที่ว่ามานี้ก็คือเพลงสุดฤทธิ์สุดเดช ฟังเฉลยครับ ได้
คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชี
อ่าโอเค จริงๆรู้กันนะแต่ว่าคิดไม่ทัน
มันนึกไม่ออกมันไม่ติดที่ปากเลยนึกไม่ออกนะใช่ส่วนใหญ่ก็ฟังแต่เพลงกันนะครับ
มันติดนิดเดียว
สำหรับเพลงนี้ไม่ได้แต้มทั้งคู่นะครับ
ไม่มีใครได้คะแนน
ครับผมเหลือสี่เพลง
อ่าโอเค
พร้อมแล้ว intro มาครับ เอา
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ถูกต้องครับ
เก่งเก่งจังวะ
จากแท็กซี่
นี่ตัดภาพมา อะไรกันเรา
อาจจะไม่คุ้น
หนูอะมาทำไม
ลองฟังเขาลุกก่อน
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องว่า
อันนี้มันเป็นเพลงเปิดในร้านเหล้าอะ
แต่ในรุ่นรุ่นแบบว่า
นี่เล่นเกมนี้แล้วรู้สึกเหมือนไม่มีประโยชน์กับการเป็นอาชีพนักดนตรีเลยอ่ะ
อ่ะก็ทำให้ทีมดำนะครับได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับผมตอนนี้นะครับสกอร์เราอยู่ที่สี่ต่อสองครับ
อ่ะเพลงต่อไปกันเลยครับ
มันได้เลยไปเร็วไปเร็ว
เป็นฮะ
อะไรครับโอ้โหชาชาใช่ไหมได้แล้วแหละ
อันนี้ต้องขอตอบจริง
ห้าวินาทีตอบครับ
เลือกได้ไหมครับผม
เลือกได้ไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ตอบไม่ได้มีเรื่องแน่นอนครับอันนี้
ใช่ฮะ
พวกคุณก็ไม่ควรจะไปแย่งเขาตอบด้วย
ขอให้เขาได้มีซีนหน่อย
ใช่ใช่
คือถ้าเพลงนี้ตอบไม่ถูกกลับบ้านไม่ได้
กลับบ้านไม่ได้
ใช่ครับ
แน่นอน
อ่าฟังเฉลยครับ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ
เขาเต้นท่านี้เหรอครับวงนี้เขาเต้นแบบนี้ป่ะ
เพราะผมไม่รู้ทุกคนมองผมอยู่เลย
ทุกคนทุกคนดูอยู่ฮะ
ผมอุตส่าห์แอบเต้นเบาๆ
โอเค
ครับผม
ชัดมากเลย
เออทำอะไรคุณก็สังเกตไปหมดนะพักหลังอ่ะตอนนี้ฮะสีแดงได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับผมตอนนี้ดำมีสี่แต้มแดงมีสามแต้มครับ
อ่ะ
สูสี
สูสีสูสี
มากไปที่เพลงต่อไปกันเลยครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมาครับ เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
โอ้ยคุณลุงคุณลุงมาอีกแล้วครับ
ตรงรุ่นอีกแล้วไง
คุณลุงเอาเลยคุณลุง
ตรงรุ่นตลอดเลย
ตอบเลยตอบเลยห้าวิ
คาใจครับ
คาใจ
คาใจถูกต้องครับ
เสมอดิเสมอดิ
ดีใจที่ไม่เกิดทันดี
ขอบคุณมากทุกคน
เมื่อกี้คือว่าเหมือนสะกิดให้ติช่าวิ่งมาจะได้ไม่ต้องออกมาคนเดียวติช่าเองก็ไม่ได้รู้หรอกเพลงอะไร
ชวนออกเป็นเพื่อน
หาเพื่อนหาเพื่อน
อ่ะฟังเฉลยครับ
บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน
เจ็บเจ็บ
อ่อนวอนขอให้เขา
ของพี่เจเจตลินนั่นเอง
ครับผม
ครับเหลืออีกหนึ่งเพลง
เรียบร้อยครับเพลงที่เก้าเดี๋ยวจะเหลืออีกเพลงหนึ่ง
อ๋อครับผมและคะแนนตอนนี้โอ้โหคุณแจ๊ดไม่น่าเชื่อ
สี่ต่อสี่ครับ จะรู้กันเพลงเพลงนี้นะฮะแต่ถ้าไม่ได้ทั้งคู่ก็เสมอนะ
ไม่งั้นบอก
เพลงนี้ครับวัดกันเลย ใครได้แต้มไปถือว่าชนะเกมนี้ไปเลย เพลงชี้ชะตาเพลงตัดสินเพลงสุดท้ายเพลงนี้ถ้าพร้อมแล้ว เพลงมาครับ โห เอาเฮ้ย เดินมาเท่ๆเลยยังไง ยังไงครับ
พี่เกดอย่าพึ่ง
ตอบครับ
จะฟังก่อน
ขอเป็นตัวเลือกครับ
ขอเป็นตัวเลือก
โอ้
โอ้โห
คุณลุงนี่สามเพลงแล้วคุณลุงเนี่ย
เขามาท้าย
ๆเฮ้ยอย่ามาว่าทีมผม
ไม่กล้าไม่กล้าบอกติช่ากูมันผิด
ขอเป็นตัวเลือกถูกต้องครับ เอาไปฟังเฉลยครับ
อันนี้ต้องให้เขานะอันนี้ไม่ให้ใครคนอื่น
ลองดูเฉลยฟังเฉลย
มาเลยครับเฉลย
เพลงพี่หนุ่ม
ใช่ เพลงหนุ่ม
พี่หนุ่มกลา
ทีมแดงนะครับผมได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้ดำนะครับมีสี่แต้มแดงมีห้าแต้มเพราะฉะนั้นสามคะแนนนี้นะครับจะตกไปอยู่กับทีมแดงนะครับผม คะแนนรวมนะครับผมตอนนี้ได้สามคะแนนไปรวมของเก่าอีกหนึ่งคะแนนนะครับตอนนี้ทีมแดงมีสี่คะแนน
สำหรับเกมสุดท้ายเกมที่สี่ครับ คะแนนสูงสุดที่จะได้คือสิบคะแนน และสำหรับเกมที่สี่ในวันนี้นะครับนั่นก็คือเกม ด่านตรวจหวดนักซิ่ง เกมสุดท้ายของเราในวันนี้เกมที่สี่คะแนนสูงสุดสิบคะแนนโอ้โหคุณแต่งตัว มีหมวกมีหมวกด้วย
ครับผมอ้าวก็เกมเราอะชื่อเกมนี่ไงด่านตรวจหวดนักซิ่ง
ด่านตรวจหวดนักซิ่งครับกติกาของเกมนี้ก็คือว่าแต่ละทีมนะครับส่งตัวแทนหนึ่งคนมาเป็นคุณตำรวจอยู่ที่ด่านตรวจแห่งนี้อีกสองคนที่เหลือจะต้องเป็นสิงห์มอเตอร์ไซค์เป็นนักซิ่งเราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์มาครับคุณตำรวจก็ต้องมีหน้าที่ถามว่าจะไปไหนครับ
มอเตอร์ไซค์ขี่ยังไง
อันนี้ยืมมอเตอร์ไซค์หลานมา
ครับมอเตอร์ไซค์เหล็กมอเตอร์ไซค์เด็ก
ซะด้วย
อ่ะปุ๊บมาถึงปุ๊บ
เฮ้ยน้องไปไหนฮะ
เอ่อ
ปากแห้งอ่ะดู
ไม่ใช่เฮ้ยคุณเฮ้ยคุณอินดีคุณอินกับบทมากเกินไป
ใช่ใช่ตำรวจต้องอย่างนี้
ไม่ใช่น้องอ่ะดู
ผมจะไปอ่า
เจ้าของด้วย
ไปสตูดิโอใหญ่ๆครับที่ที่มีหลายสตู
ใหญ่ไอ้อ่า Workpoint
อ่าถูกต้องครับ
อ่า
นี่พอเราเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็บิดออกไป
อ่า
คนถัดไปก็เข้ามา
อ่ามีหมดสิบข้อข้อละหนึ่งคะแนน
อ่า ถ้าได้ทุกข้อก็สิบคะแนนเต็มเลย
ครับผม
ทีมที่จะเล่นก่อนทีมไหนดีฮะ
มา
ใครจะเป็นคุณตำรวจฮะ
เป็นคุณตำรวจครับผม
อ่ะตำรวจหญิงรับหมวกไปครับคุณตำรวจหญิง
ได้ครับ
นี่ย้ายมาจากสอนอไหนครับเนี่ยผมไม่เคยเห็นหน้าเลย
คุณชวนเขาคุยอะไรของคุณครับเนี่ย
มันก็จะเป็นธีมไงไม่เป็นธีม
คุณจะคุยอะไรกับเขาอีกนานไหมครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วฮะ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวนะฮะ
ตัวชีเลยดีไหมครับคนหน้าครับตัวชีครับ
ยกร้อยเหรอ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ฮะฮะ
ไปไป
ไปครับ
แม่เห็นคึกๆเจอข้อแรกไปทำไมยึกยักอย่างนั้นเลยครับคุณตงทองแบบนี้ทีมดำจะรอดพ้นจากการโดนลงโทษหรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด